สวยค่ะ เดินจิก มองจกจกนิดนึง
บ่ายๆทั้งทีต้องเช็คข่าวหน่อย
ขอสะบัดนิดนึง
ราคาหุ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ทรงดีเหลือเกิน ต้องการอะไรเจ้าน้อง
มารับรถที่ซ่อมเอาไว้นะคะ
ฮึม ทำเข้มไปทำไมในเมื่อในใจพร้อมจะอ่อนโยน ตามพี่มาน้องเอ๋ย ฮึมดูเอาไว้นะทั้งหมดที่ฝากระโปรงหน้า เปลี่ยนหมดจ้ะเธอ
โอ้โห อุ๊ย อุ้งมือใคร โอบรับเขาไว้ด้วย
จะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากกันทำไม ในเมื่อคุณสามารถที่จะรู้ก่อนที่รถของคุณจะเสีย เกจ Lufi Thailand มีเมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยทำให้เราเข้าใจง่ายและตั้งค่าต่างๆได้ถูกต้อง เกจ Lufi Thailand รับประกันการใช้งานยาวนานถึง สาม ปีเต็ม เมื่อเกจมีปัญหา Lufi Thailand เปลี่ยนเกจวัดตัวใหม่ให้ทันที ไม่มีการซ่อม เกจ Lufi Thailand แถมไฟ Shift light หรือไฟแจ้งเตือนในกล่องสินค้าให้ฟรี เกจ Lufi Thailand สามารถใส่รูปโลโก้รถต่างๆ ได้มากกว่า หนึ่งร้อย โลโก้ ตรงกับรุ่นรถที่ใช้งาน เกจ Lufi Thailand รองรับกับรถได้หลากหลายรุ่น ทั้งเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์เบนซิน และรถระบบไฮบริด เกจ Lufi Thailand สามารถอ่านค่าหลักๆ ได้คือ อุณหภูมิความร้อน อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องได้ภายในตัวเดียว รวมถึงค่าอื่นๆ อีกมากมาย สามารถ update firmware ใหม่ๆ ผ่านคอมพิวเตอร์ได้ด้วยตัวเอง ผ่านเว็บไซต์ lufigate dot com เกจ Lufi Thailand เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทย จึงมั่นใจได้เลยว่าเมื่อซื้อสินค้าแล้วลูกค้าจะได้รับการรับประกันสินค้า และการดูแลหลังการขายได้ตลอดจนให้คำแนะนำในเรื่องของเกจวัดได้อย่างต่อเนื่อง และตลอดการใช้งานของสินค้าอย่างแน่นอน เพียงแค่คุณใช้ Lufi เอ็กซ์ เอฟ